<laughs> พยายามเขาออกหลายๆ เพิ่นบ่เก็บเนาะ <laughs> พยายาม โอ๊ย พี่น้องคะ เบิ่งดูล่ะ พี่น้อง เบิ่งเห็ดกอนี่ <laughs> เบิ่ง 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 เบิ่งเห็ดกอนี่ค่ะ แต่ว่าพี่น้องค่ะ เบิ่งดูล่ะ สไตล์การเฮ็ดคลิปของแจงกะเป็นเรื่องเป็นราวเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> บ่แม่นว่าเก็บ เก็บ เก็บ เก็บอย่างเดียวเด้อค่ะ กะสิ อาจสิบ่ถูกใจบางคนเนาะค่ะเนาะ กะถ้าบ่มักสไตล์แบบนี้กะข้ามได้เด้อค่ะเด้อ มันกะคือว่าเนาะ มีผู้มักผู้มักธรรมชาติธรรมดาเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ วันนี้นะคะ แจงสาวบ้านป่าจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ไปเก็บเห็ดปะการังนะคะ หรือว่า Corel fungi นะคะ ก็เป็นเห็ดที่พอมีให้เก็บในช่วงนี้นะคะ มาค่ะ เรามาเก็บเห็ดกันนะคะ มาสนุกกันเนาะจ้า ทุกคนคะ เห็นเห็ดเจลลี่ไหมคะ เนี่ยนะคะ สีส้มเนาะ น่ารักนะคะ เขาเกิดตามขอนไม้นะ ตรงนู้นก็มีนะคะ แป๊บนึงนะ นะคะ เห็นไหมคะ แป๊บนึงนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนั้นก็มี แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ ดูอันนี้ก็ เห็ดอันนี้กินได้นะคะ เห็ดอันนี้กินได้ เนี่ย นี่นะคะ น่ารักเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็ใช่ แต่แจงไม่เก็บนะคะ เพราะว่าแจงว่าเขาน่ารักนะคะ ปล่อยเขาอยู่กับธรรมชาติไปเนาะ เนี่ยค่ะ เรามาดูเห็ดอันนี้นะคะ เจลลี่นะคะ เห็ดเจลลี่นิ่มๆ เหมือนเห็ดเจลลี่บ้านเราที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ ที่เกิดตามต้นงิ้วเนาะ สมัยที่แจงเป็นเด็กน้อยนะคะ พี่เพื่อนจ๋า จะให้ดูนี่ มี โอ้ เน่าหมดแล้ว เห็ดปะการังแถวนี้เน่าหมดแล้วนะคะ ไปค่ะ วันนี้เราหากินแถวบ้านนะคะ ไม่ไปไกลเนาะนะคะ เนื่องจากว่าลมแรงนะคะ ฝนก็เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ เก็บแถวบ้านก็มีให้กินค่ะ จ้า น่ารักจังเลย ไปค่ะ หาต่อ <laughs> ดูความอุดมสมบูรณ์นะคะ ของมอสนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เขาเกิดหลายวันแล้วนะพี่น้องค่ะ เห็นไหม นี่นะคะ สีเขาเริ่มเปลี่ยนแล้ว นี่นะคะ อันนี้แจง ปล่อยไว้ให้เขาเป็นเชื้อนะคะ นี่ค่ะ นี่ เพราะว่าสีเขาเริ่มเปลี่ยนแล้ว แจงจะเอาไอ้เป็นสีขาวๆที่เพิ่งเกิดใหม่นะคะ อันนี้เห็ดอีหยังเนาะ นี่ค่ะ เห็ดอีหยังสนี่ ไปค่ะ เราไปเก็บตรงที่ว่าแจงจะเก็บนะคะ เพราะว่าตรงนั้นเขาเพิ่งเกิดใหม่เนาะ จ้า เอาละค่ะ เรามาถึงตรงที่เราจะเก็บเห็ดปะการังแล้วนะคะ <laughs> พี่ๆค่ะ อันนี้เป็นเห็ดม่วงเนาะ นี่ตรงนี้นะคะ แก่แล้ว เห็ดนี้เนี่ยกินได้นะคะ ที่จริงเขากินได้เนาะ แต่ว่าเขามีการเก็บสะสมสารหนูนะคะ นี่ ในดอกเขานะคะ เนี่ย นี่นะคะ กินได้เด้ พี่น้อง นี่ค่ะ ดอกสวยด้วยนะคะ สารหนูก็ แถวนี้ก็คงจะเป็นสารหนูที่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ สารหนูจะมีสองแบบเนาะ ที่เกิดเองตามธรรมชาติแล้วก็มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ นั่นแหละ แจงก็ไปหาข้อมูลมา เขาบอกว่ามันกินได้แหละ แต่มันเก็บสะสมสารหนูก็แล้วแต่เราจะพิจารณานะคะ ว่าจะกินไม่กินเนาะ คำว่าสารหนูอะนะ นี่นะคะ นี่ อันนี้มันเก็บง่ายนะคะ นี่นะคะ อันนี้หากินตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้สะอาดค่ะ เพราะว่า อุ้ย ถุงพลาสติกขออภัยค่ะ ที่บ้านแจงเองเนาะ นี่นะคะ อยากกินต้มยำค่ะ แจงนึกอยากกินต้มยำกุ้งนะคะ ใส่เนี่ย ใส่เห็ดปะการังนี่แหละค่ะ เราไปดูตรงนั้นนะคะ เพื่อนค่ะ อันนี้ยังใช้ได้อยู่นะคะ ดอกยังไม่แก่นะคะ โอ้ เห็นไหมเนาะ <laughs> อุ้ย หนาม นี่นะคะ ใช้ได้อยู่ โอ้ แป๊บหนึ่งนะคะ เห็ดปะการังนี่ก็จะมีหลายชนิดแยกออกมานะคะ นี่นะคะ อึบ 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 โอ้ ดูมอสนะคะ พี่น้องจ๋า สัตว์เขาก็หากินเหมือนกับแจงนี่แหละค่ะ อันนี้เป็นเห็ดนะคะ นี่นี่ อันนี้น่าจะเป็นเห็ด เป็นรากของเห็ดกำมะหยี่นะคะ นี่ เขาก็หากินเหมือนกับแจง <laughs> แจงมาแย่งอาหารสัตว์หรือเปล่าเนี่ยนะคะ เอาไปค่ะ ไปต่อค่ะ <laughs> พี่ๆ เพื่อนคะ ที่แจงตรงนี้นี่แจงยังไม่เคยเดินนะคะ มันรกมากค่ะ <laughs> ไม่เดินดีกว่าเนาะ แจงอยู่นี่ 3 ปีนะคะ 3 ปีกว่าๆ เนาะ แจงก็ยังเดินไม่ทั่วนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าป่าจะใหญ่โตอะไรมากมายหรอกค่ะ แค่ 60 ไร่นะคะ แต่ว่ามันยังไงไม่รู้ค่ะ ก็เลยยังไม่เดินกันนะคะ เพราะว่าคุณสามีเขาตั้งใจที่จะเอารถมาอะไรนะ มาไถ มาเคลียร์พื้นที่นะคะ ให้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะคะ พื้นที่โล่งนะคะ แล้วก็จะเอาต้นไม้มาปลูกนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาคิดไว้นะ เป็นโครงการที่เขาคิดไว้นะคะ อันนี้ก็ได้อยู่นะ อันนี้ได้อยู่นะคะ ตอนแรกแจงว่าจะไปเก็บที่ของเพื่อนนะคะ ที่ของเพื่อนที่อยู่ถนนหลัง เพราะว่าวันก่อนเนี่ยแจงไปออกกำลังกายกับคุณสามี แจงไปเจอเป็นพืดเลยนะคะ มีแต่เห็ดนี่แหละค่ะ เพิ่งจะออกมานะคะ ดอกขาวๆ นะคะ แต่พอดีดูสภาพอากาศแล้วคือ สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยไม่เป็นใจนะคะ ก็เลยไม่ไปดีกว่านะคะ เราเก็บที่ของเราดีกว่าเนาะ อู้ อันนี้เห็ดปะการังสี อันนี้สีเหลืองนะคะ นี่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 นะคะ นี่ไม่ค่อยเจอนะ แบบนี้นะคะ มีอยู่แต่น้อยนะคะ เอาละค่ะ เราไปต่อเนาะ โอ้ เห็ดอะไรนี่ เห็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ อันนี้บ่ฮู้จักเด้อค่ะ นี่ โอ้ อันนี้บ่ฮู้จักอีหลี ดอกหนึ่งนะคะ นี่ เป็นอันปลายแหลมๆ นี่ค่ะ บ่เก็บค่ะ บ่ฮู้จักก็บ่เก็บเนาะค่ะเนาะ เพื่อความปลอดภัย โอ้ย พี่น้องค่ะ มื้อนี้แจงคือหม่นแท้ <laughs> พยายามเขาออกหลายๆ เพิ่นบ่เก็บเนาะ <laughs> พยายาม โอ้ย พี่น้องค่ะ เบิ่งดูล่ะ พี่น้อง มองเห็ดก่อนนี่ เบิ่ง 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 เบิ่งเห็ดกอนี้ค่ะ แต่ว่าพี่น้องค่ะ เบิ่งดูล่ะ มีมูลน้องสัตว์มา <laughs> บักใหญ่เอาโลดนี่ อีหยังเนาะบัดนี้ อย่าว่าเป็นหมีเถาะเว้ย <laughs> อย่าว่าเถาะ อย่าว่าเถาะ พี่น้อง แจงก็บ่ได้เอาตะกร้ามาเด้ แจงเอาแต่ถุงมา เพราะว่า อุ้ย โอ้ย อันนี้เห็ดอีหยังซุนี่ โอ้ อันนี้เห็ดบักนาวพี่น้องค่ะ นี่แจงมัก <laughs> โอ้ มีดอกเดียวบ่ พี่น้อง เห็ดบักนาว นี่ กำลังแซ่บรุ่นนี้ค่ะ เอา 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 <laughs> มีอีกบ่ ปกติเห็ดถ้ามันได้เกิดมันสิมีหมู่เด้ เนี่ยค่ะ บ้านแจงหั้นได้มีหิมะเด้อพี่น้องค่ะ ถ้าหิมะอยู่นี่ โอ้ย น้ำมูกก็ไหล ขออภัยเด้อค่ะ อ้าว หากินแถวบ้านตัวเองนี่แหละค่ะ ไม่ไปไกลเนาะ กินผู้เดียวนึงดอก หวังว่ามื้อนี้การอัดคลิปสิเป็นไปได้ด้วยดีเด้อค่ะ หวังว่าพอไปตัดต่อแล้วมันสิเป็นคือเก่าก็บ่ไหวเด้พี่น้อง มื้อนั้นแจงไปอัดคลิปเก็บเห็ดปะการังนะคะ แจงก็อัดปกติจังซี่เด้อค่ะ เนี่ย แจงก็แนมเบิ่งกล้องตลอดว่า เออ เห็ดมันอยู่ในกรอบในเฟรมบ่ ปกติค่ะ ทุกอย่างบ่ได้ผิดปกติอิหยัง แต่ว่าพอตอนแจงมาตัดต่อนะคะ ดันเป็นภาพนิ่งเสยค่ะพี่น้องค่ะ โทรศัพท์แจงรวนหรือว่าแนวใดบุ แจงก็บ่ฮู้จักเนาะ เห็ดสีขาวๆ บ่ฮู้จัก เห็ดปะการังสีน้ำตาล ที่แจงเคยกินนะคะ ถ้าแจงพ้อเดี๋ยวแจงบอกนะคะ แบบนั้นนะกินได้ แต่ว่ามันหังบ่แซ่บ มันขมค่ะ แต่ว่าแบบนี้ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ เพราะว่าแจงเอาไปยำเนาะ เอาไปยำ แล้วก็แจงยำกิน แจงกินบ่หมดค่ะ มันก็เหลือ พอมื้อลุนมานะ แบบว่าเครื่องปรุงมันซึมเข้าไปในเนื้อเห็ดค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า โอ้ เข้าท่าอยู่ตัวนี้สินะ แจงก็เลยได้โอกาส สามีแจงเก็บเอาไปลวกแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้ดีกว่า ยามบ่มีกิน ยามบ่มีกินเนาะค่ะเนาะ <laughs> ตอนแรกว่าสิบ่เก็บเด้ เล่นโตเด้พี่น้อง ตาหน่ายบ่ วันนี้ก็ อ่ะ เก็บแน่ <laughs> เก็บให้เขาได้ดีใจเนาะค่ะ เขาเกิดมาให้เขากินเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวแจงพาไปพู้นนะคะ ไปหม่องไอ้ทางไอ้หลังบ้านค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องคะ ปีก่อนแจงพ้อหมีอยู่นี่แหละค่ะ โตหนึ่ง ก็เป็นหมีอันวัยรุ่นค่ะพี่น้อง <laughs> เขาตื่นแจง แจงก็ตื่นหมีนะคะ ต่างคนต่างตื่นซึ่งกันและกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตาหน่าย อู้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอันนี้ พี่น้องค่ะ เบิ่งความงามของไอ้ อันนี้เขาเอิ้นอีหยังพี่น้อง นี่ไหมคะ เห็นบ่ สีแดงๆ ไหม ตาฮักเนาะ เนี่ยค่ะ สวยดี สวยดีค่ะ <laughs> เบิ่งต้นไม้ นี่ ต้นไม้ชนิดนี้นี่ เห็ดหอมญี่ปุ่น เห็ดชิตาเกะมักเด้ค่ะ มักเกิด เอาละค่ะ ไปต่อค่ะ ที่จริงอะ มันก็มีทางย่างง่ายๆ เด้ค่ะ แต่ว่าแจงหังมักเลาะเนาะ นะคะ ไปย่างหม่องหั้นดีกว่าเนาะ ง่ายกว่ากันเยอะ ลมวีวีเลยค่ะพี่น้องค่ะ ลมได้ลมดีเนาะ สไตล์การเฮ็ดคลิปของแจงกะเป็นเรื่องเป็นราวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> บ่แม่นว่าเก็บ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 อย่างเดียวเด้อค่ะ กะสิ อาจสิบ่ถูกใจบางคนเนาะค่ะเนาะ กะถ้าบ่มักสไตล์แบบนี้ก็ข้ามได้เด้อค่ะเด้อ มันก็คือว่าเนาะ มีผู้มักผู้มักธรรมชาติธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ไป เดี๋ยวแจงพาหมุนหม่องนี้จักหน่อยค่ะ นี่ นี่นะคะ โอ้ เห็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ เห็ดปวกฝรั่งบ่ เห็ดปวกน้อยฝรั่งบ่นี่ <laughs> พี่น้องค่ะ เห็ดปวกน้อยฝรั่งนี่ เลาะหนีจักหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็กลับบ้านนั่นละ มันลมค่ะพี่น้องค่ะ จ้ะ พ้ออีกแล้วจ้า เห็ดปะการังสีเหลืองเด้อค่ะ สีเหลืองหรือว่าสีส้มเนาะค่ะเนาะ พ้ออีกแล้ว สงวนเขาไว้ค่ะ เขาน้อย เขาบ่ได้เกิดหลายค่ะ พี่น้องค่ะ มีอีกบ่น้อ แต่ว่าที่ของเพื่อนบ้านแจงอะ เห็ดนี่ ปะการังนี่สิเกิดเป็นพืชเลยเด้อค่ะ แนมไปนี่สิมีแต่แนวเดียวเลยหลายคัก แต่ว่าตอนนั้นน่ะ แจงหังบ่ได้เก็บเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าตรงที่ว่าแจงเห็นไว้เที่ยก่อนพุ้นเด้อค่ะ บ่แม่นหว่างสองสามมื้อน่ะ เขาสิยังมีบ่ ตรงที่ว่าพ้อหลายๆ นะคะ แจงต้องไป เดี๋ยวละ มื้อใดแดดดีๆ ก่อน เดี๋ยวแจงต้องไปเลาะค่ะ แต่ว่ามื้อก่อนที่แจงเห็นกับคุณสามีน่ะ ก็มีพอสมควรอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ แจงก็อยากไปหม่องหั้น แต่ว่าสภาพอากาศบ่เอื้อเนาะค่ะเนาะ คือบ่มีเนาะ พี่น้องค่ะ บ่มีค่ะ บ่มี ถอยนะคะ ถอย อ้าว พี่น้องค่ะ นี่นะคะ สภาพป่าตอนนี้นะคะ โอ้ ฝนลงเม็ดอีกแล้วจ้า ไปค่ะ เก็บเบิ่งนี้แล้วแจงก็สิพาเข้าบ้านค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> มันเกิดกระย่อมกระแยมค่ะ มันบ่คืออยู่ที่ของเพื่อนบ้านแจงค่ะ ที่ของเพื่อนบ้านแจงนี่ เอาง่ายๆ คือว่านั่งเก็บหม่องเดียวพอเลยค่ะ บ่เป็นจั่งซี้เด้ เต็มอยู่ขาวจนพานอยู่ค่ะ สนิทกันค่ะ เพิ่นก็เลยอนุญาตให้ไปเก็บได้ เพิ่นก็บอกอยู่ว่าถ้าอยากไปเก็บเห็ดบ้านเพิ่นนะ ไปได้เด้อซี้นะ เพิ่นบ่หวงนะคะ เพราะว่าเฮาสนิทกันเนาะ แต่ว่าถ้าบ่สนิทกันนี่ ไปบ่ได้เด้ค่ะ คนอยู่นี่หวงที่หวงทางเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปละค่ะ เมือบ้านค่ะพี่น้องค่ะ แจงก็ทรงเป็นย้านๆ อยู่เด้ ยอมรับว่าทรงเป็นย้านๆ อยู่ เพราะว่าโซนนี้เนี่ยส่วนมากแจงสิมาย่างกับพ่อบ้านนะคะ กับคุณจอนเนาะค่ะเนาะ ก็ทรงเป็นตื่นๆ อยู่เด้อพี่น้องค่ะ เห็นว่าก็ได้ เพราะหยัง เพราะว่ามันบ่มีแดดค่ะ เห็นบ่ มันบ่มีแดด เนี่ยมานี่แจงก็ต้อง หูต้องฟังเด้อค่ะ ต้องฟังว่ามีเสียงอีหยังแบบ เป็นเสียงย่างที่มีฝีเท้าหนักๆ บ่จั่งซี้นะคะเนาะ เฮาก็ย้านหมีเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เพราะว่าปีนี้อากาศมันหนาวค่ะ แต่ว่ามันบ่ได้ถึงขั้นกับว่ามีหิมะตกนะคะ ก็ย้านหมีเขาแบบว่าบ่ได้ไปจำศีล ย้านเขาแบบว่าหลบอยู่แถวนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ย้าน เพราะว่าอยู่นี่มันมีหมีเด้ค่ะ มีหมี มีสิงโต สิงโตภูเขา นะคะ เอาละค่ะ เนี่ยเด้อค่ะเด้อ ที่เพื่อนบ้านแจงสิไปทางนี้ล่ะเนาะ เห็นบ่ ฝนลงเม็ดแล้ว กลับบ้านค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ มีความสุข สุขภาพดี ร่ำรวย สำเร็จ อุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งเหลือเฟือเด้อค่ะเด้อ ถ้ามักสไตล์แบบแจงสาวบ้านป่ากะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องแจงหน่อยเด้อค่ะ Thank you for watching, my friends. I would appreciate that. Thank you so much for your support, guys. I love you all. Bye. See you next time. บ๊ายบายค่ะ แล้วพ้อกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> เฮ้ย บรรยากาศแหม บรรยากาศน่านอนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ